ทีนี้เขาก็หยิบมาพี่นงก็เอามาปลูก มันก็เลยเกิดออกลูกมา พี่นงก็เลยเอามาลูกอ่อนลูกกำลังยังไม่เข้าแกนยังไม่เข้าไข่เนาะพี่นงก็เลยเอามาผ่า มันก็ลั่นเปาะเลยพี่นงก็เอามาจิ้มพริกเกลือลองกินเปล่าๆดูก่อนว่ามันเปรี้ยวไหม มันตั้งแต่ยังไม่เข้าไข่เลยนะ มันตั้งแต่ยังไม่เข้าไข่เลย อยู่ไกลก็ไม่เหลือ นะครับข้าวหมดหม้อ <laughs> เธอยังไม่เห็นพุงเขา <laughs> เธอยังไม่เห็นพุงเขา วันนั้นฉายไปฉายมาโอ้ยเห็นพุงหมดเลย ฉายไปกว่าจะนั่งลงได้อื้ออย่างนี้เลย ถ้าเป็นผู้หญิงท้องก็น่าจะ7 เดือน ประมาณนั้นนะน้องวินนี่น่าจะ7 เดือน คุณแม่ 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 คุณแม่90 โล ลูกอยู่ในท้องน่ะ3 โล <laughs> ขอบคุณ คุณสุภาลักษณ์ <laughs> พี่สุภาลักษณ์ สุภาลักษณ์มา เราทีนี้ก็เลยได้มะม่วงต้นนี้มาโดยบังเอิญ โดยบังเอิญเพราะว่ามันเป็นมะม่วงมันสามฤดู ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย ยิ่งสุกยิ่งหวาน พี่นงอยากจะตอนอยู่เนี่ยอยากจะให้เขาตอนอยู่เนี่ย ปีหนึ่ง น่ากว่าจะเป็นปีอะไรปี 65 ปี65น้ำท่วมหมดเลยนะ น้ำท่วมหมดเลยมันจะตุยแล้วล่ะ รากเน่าแล้วรากเน่าจะตุยแล้ว พี่นงก็เลยเอาน้ำมันเครื่องอะน้ำมันเครื่องที่เขาถ่ายออกจากรถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่นงก็เอาผ้าไปชุบชุบชุบน้ำมันเครื่องแล้วพี่นงก็แกะเปลือกมันออกหมดเลยเปลือกที่มันจะเน่าอ่ะแล้วพี่นงก็เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยไปถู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 ทาทาทาแล้วก็พันไว้ที่ต้น พันไว้ที่ต้นอยู่มาอยู่มาเอ้า มันมีเนื้อหุ้มขึ้นมา มีเนื้อพี่นวงพันผ้าอย่างเยอะเลยนะพันเหมือนเราตอนน่ะ ทำเหมือนเราตอนน่ะ แล้วมันก็มีเนื้อหุ้มขึ้นมา มันก็เลยรอดไม่เป็นไร เมฆมากแล้ว เมฆมาแล้วเหมือนฝนจะตกใช่ใช่มืดอื้อคือไม่ใช่เมฆหรอกฟ้ามันมืด สนามหญ้ายังสวยอยู่เลย มันไม่กาย ใช่มันไม่กายใช่ไหมพี่นงใช่ พี่นง ทำเหมือนตอนน่ะ แต่เอาผ้านะ เอาผ้าชุบชุบชุบแล้วพี่นงก็ไปรดน้ำตรงนั้นน่ะทุกวันทำเหมือนตอนน่ะ แล้วมันก็หุ้มขึ้นมาหุ้มขึ้นมา เนื้อมันก็เลยหุ้มรอบเลยพี่นงใจนะแล้วก็ให้พ่อให้พี่อ่ะ ช่วยดันช่วยดันแล้วก็เอาไม้อันนั้นค้ำไว้ เอาไม้โคนไม้ไผ่ ค้ำยันไว้ ทีนี้เขาก็เห็นไหมล่ะดอกเต็มเลย ดอกเต็มเลย พี่คนที่ช่วยค้ำอ่ะพี่เขยอ่ะ เดินมาทุกวัน เจ้าของไม่ได้กินหรอก มันอร่อยมะม่วงต้นนี้มันอร่อยเออรู้แล้วว่ามันอร่อยเหลือไว้ให้เจ้าของบ้าง <laughs> มหาการมะม่วงสามฤดูใช่ใช่ฟื้นคืนชีพ <laughs> ฟื้นคืนชีพ ถ้าตอนกิ่ง ไม่ไกล แน่นอนพี่ นึกว่าพี่เอาเม็ด มะม่วงตอนมะม่วงตอน พอเขาเริ่มแตกเริ่มติดเขาก็มีลูกเลยอ่ะพี่นงอยากจะพาเดินไปดูลูก รอให้มันลูกโตก่อนนะแต่พี่นงเคยลงคลิปอยู่นะ ถ้าเขาออกมาแล้วพี่นงจะผูก เอาริบบิ้นน่ะไปผูกไว้ ไปผูกไว้ แล้วก็เอาริบบิ้นไปผูกไว้แล้วก็ เหมือนเราบอกว่า ห้ามเด็ดอ่ะ ห้ามเด็ดจะเอาไว้ถ่ายคลิปอ่ะ เอาไว้ทำคอนเทนต์เอาไว้ลงคลิปอะไรประมาณนี้เนาะ ห้ามเด็ดถ้าอันไหนที่หนูผูกริบบิ้นอ่ะอย่าเด็ดนะเขาก็ไม่เด็ด เขาไอ้ที่ไม่ผูกอ่ะไอ้ที่ไม่ผูกก็เยอะกว่า ไอ้ที่ไม่